ตอนนี้ รอตะขู่จะเห็นสวาย มีสวายเกือบ3 โลอ่ะ อากาศมันร้อนไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่ ถ้าลมเย็นๆหน่อยอาจจะกินดี เครื่องตีน้ำมันเล็กน้ำเค็ม
อืม
หักเลย มันสนิมมันบาด
เอาไว้ตีทำไม
ตอนนี้บ่ได้ตีเพราะว่าน้ำมันไหลแล้วครับ ไว้ตีช่วงหน้าหนาวช่วงน้ำมันน้อยๆน้ำมันอากาศมันร้อน แล้วมันก็ได้บำบัดน้ำด้วยเวลาน้ำมันหน่อยกันน้ำเสีย
อืม
นี่รอเปลี่ยนเล็กเฉยๆใช้ได้ละ มอเตอร์อะไรยังใช้ได้อยู่
นี่ ลงปลาสักตัว
นี่ ลงที่เดียวเลยครับป๋า คืออาศัยลูกพันธุ์มันแผ่เองเป็นปลานิลแผ่ครับ
อ๋อปลานิลลงนานยังตั้งแต่ครั้งแรก
เลี้ยงนี่ก็เก็บ3 ปีแล้วครับ
อ๋อก็ครับอ๋อ ก็จับขายไปเบิ่งส่วนมาก
ครับขายพอมามันก็ออกลูกเรื่อยเพราะว่าปลาเป็นปลาแผ่ก็ได้ขายลูกขายอะไร
อืม บ่อน้ำมันลดนะ
อะไรนะ
หนาแรงน้ำมันบกไหม
ไม่บกเราเป็นบ่อน้ำออกเพราะว่ามันขุดลึก
โอ้ดีจังเลย
บ่อ3 เมตร 4 เมตรกับบ่อนี่ เนี่ยเสานี่4 เมตร 20ครับเนี่ย
เอาเมตร20
เหลืออีกเมตรเดียวตอนนี้น้ำ3 เมตร
อืมโอ้
3 เมตรได้3 เมตรพอดี
ลงไปก็ท่วมหัว
ท่วมหัวฟุตคอเมกโคฟุต
โอ้ตา เล็กน้อยมาลงเด้อ
บ่อชันไม่มีชั้นบ่อด้วย
<laughs> อืม ปลาครับแล้วก็ดุกไป อ่ะไอหายทุกวันไหมไออาหาร
ก็ให้ทุกวันครับตอนเช้า
ให้
แต่ตอนเย็นวันไหนบ่ค่อยวางก็รถสวนบางทีก็งดบ้างอะไรบ้างให้กิน
อืม
พวกนี้ยอดผักบุ้งเหลือแตะกาดที่เอาผักบุ้งมาลง
อ๋อ โอเคครับ
บางทีก็เอายอดไอ้ ชายาอะไรมามันก็กินด้วยกัน
อ๋อผักชายา
หักมาให้ครับ มันชอบมากเลยผักบุ้ง
ผักขม ผักบุ้งอ๋อ
เหลือแตะกาดเลยนะ
เออ
เพชรมา ใบนี่ไม่เหลือเลย ให้จัก3 โมงเช้าจักเที่ยงมาดูนี่ไม่เหลือเลยใบ เหลือแต่กาด
เออ ข้างหลังนี่สโหนนี่ของเขาของเอง
อ๋อนี่เป็นของเขาครับ
เราเกตแค่ตรงไหนตรงนี้เนี่ย
ครับเกียรติตรงนี้ครับ
แค่ แค่ที่ยืนอยู่เนี่ยอ๋อสโหนข้างๆบ้านโอ้
หน้าลาน
สวยเหมือนกันนะครับ
ปลาจะมาอยู่บ่ บ่อนี่ก็มีเยอะ
เต็มอันนี้จำหน่ายประเภทไหนแม่ตัวใหญ่ๆลูกแล้วตัวใหญ่ๆหรือลูกมัน
ขายแต่ตัว ประมาณ3 ตัวโลก็โล60 บาทครับถ้า2 ตัวโลก็โล70ครับ
อืมแล้ว
แต่ตลาดก็ขายมีจะขายโล80เลยเดี๋ยวนี้ขาย60
อืม
70
ตัว ช่วงนี้ทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยผสมกันหมดแผ่ลูกแผ่หลาน
ครับผสม
นี่
ทั้งน้อยทั้งใหญ่ผสมหมดตอนนี้
เวลาจับเองจับยังไง
ใช้แหครับ
อ๋อหวาน
ที่ใช้แหอิน เพราะว่าปลามันจะไม่บอบมันจะไม่เป็นแผลเราเลือกใส่ได้
อืม อ๋อ
แต่ใช้แหไอ้ที่เขาขายไอ้แดงๆมันจะบาดตัวปลาปลามันจะบอบ
อืม
เวลาเราปล่อยคืนปลามันจะตาย
อืม
ใช้แหอินเพราะว่ามันไม่บาดปลาไง ไม่บาดผิวปลา หวานเนาะเลือกใส่เอาตัวไหนหน่อยเราก็ปล่อยคืน
อืม
ตัวไหนใหญ่ตัวขายแล้วก็จับไปขาย ก็หวานกินทุกวันวันไหนมีกับเขาวก็นี่
<laughs>
นึกแล้วไม่ออกก็
จับปลานิล
ไข่ในเหล้าก็ปลานี่แหละก็ผักมะเขือ
เออไข่ไข่ไข่
สลิด
ไข่ได้
ครับ
ไข่ได้ทุกวันไหม
ครับผักแคดึงอะไรดึงในสวนก็มีแคมีขี้เหล็ก
อืม ครับ
ดอกสโนนี่ก็ได้
ครับ ให้วันที่จักโลเนี่ยจักโลปะเดี๋ยวดูเม็ด
บุ๋งบุ๋ง นี่เม็ดไส้ใหญ่นะ
เม็ดไซใหญ่ตอนนี้ปลาใหญ่เนาะ
ปลาใหญ่อะ
โอเคครับ อ่าสอบถามนะครับเจ้าของสวนชื่ออะไรเนาะไอ้เจ้าของบ่อปลา
อ๋อ ชื่อนิ่มครับผม
ชื่อนิ่มชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อบรรจงครับ
นามสกุล
เลื่อยกระโทกครับผม
เลยครับตอนนี้เราอยู่กันไหนครับเนี่ย
อ๋ออยู่บ้านด่านครับตอนนี้อยู่บ่อปลาครับผม
บ่อปลาเนาะ
ครับผม
กิจอีก
ให้อาหารปลาตอนเย็น
<laughs> วันนี้วันที่อะไรนะครับ
วันนี้29แล้วจ้า
สิงหา
29 สิงหา
63
2563
ก็วันนี้ก็มาเยี่ยมมาชมมาดูบ่อปลาก็ ปล่อยทีครั้งแรก3 ปีที่แล้ว2,000 ตัว
ครับ ครับแต่ปลายังไม่เคยหมดแพเรื่อยๆไม่เคยซื้อพันธุ์ปลาเลย
หลังจากนั้น แพร่เลยเพราะ ปลานิลมันแผ่ตลอดเนาะ
ครับซื้อก็ซื้อเป็นปลาดุกปลาพันธุ์อื่นปลาสวายมาลงอยากกินปลาอื่นก็ลง
อืม มีคนมาขอซื้อ ลูกปลาได้อยู่ไหม
ได้ครับแต่ตอนนี้หมดแล้วลูกปลาเพราะว่ามันใหญ่แล้วต้องมีเป็นช่วงๆถ้าเราสังเกตเห็นก็ขายตัวละบาทอะถ้าซื้อ300ขึ้นไปก็จะแถมละ100
อืม อืมขายตัวเท่าไหร่ อืม
100ตัวครับผม
อืม โอเคครับ
ถ้า100เดียวบ่ได้แถมแต่ 300ขึ้นมีแถม
<laughs> โอเค อันนี้ปลาคุดใหญ่ๆก็มีเนาะมาดูครับ ที่ตรงเฉพาะบ่อปลาจักงานจัก
น่าจะงานกว่า
งานกลัวเนาะ ก็ถือว่าก็ โดยจริงๆเนี่ยปลานิลถ้าเลี้ยงทุกเท่าหัวนิ้วโป้งเนี่ย
อืมครับ
สักประมาณเท่าไหร่สักเดือนถึงขายพอกิน
ถ้าว่าป๋าเพก็อยู่ประมาณ8 เดือนถึง10 เดือนครับ
8 เดือน10 เดือน
ถ้าว่าป๋าหมันก็อยู่4 ถึง 5 เดือนครับ
ปลาหมันคืออะไร
ปลาหมันคือก็ทำหมันจะไม่ออกลูกครับ
ฮะ
มันจะไม่ท้องครับ เพราะว่าเขาทำหมันแล้วมียาหมันให้เขากินอยู่แล้ว
จริงอ่ะ
เหมือนยาคุมเหมือนคนเลยครับกินกันท้องครับ
อ๋อ
เพราะว่าปลาเพเนี่ยประมาณสัก3-4 นิ้วเนี่ยเขาจะท้องแล้วเขาไม่ได้ทำหมันเขาจะออกลูกแหละ
อ๋อ
สังเกตดู เวลาเขาออกลูกเนี่ยเขาจะผอมเลยแต่ปลาหมันนี่กินเขาจะอ้วนอย่างเดียวเขาจะไม่มีท้อง
อืมอืม
คือก็มียาหมันให้เขาจะผสมพวกแอลกอฮอล์พวกอะไรเงี้ย เป็นพวกสารเป็นพวกเหล้าพวกอะไรเงี้ย
อืม ใส่ไปใน
ใช่มันมีผสมในยาหมันเนี่ยเหมือนคนกินเหล้ากินอะไรนานนี่เป็นหมันเป็นอะไร
อ๋อ แสดงก็อาจจะผสมตั้งแต่ตอนซื้อใช่ไหม
อ่า ใช่เขาผสมตั้งแต่ที่เขาเพาะพันธุ์ตั้งแต่มันยังไม่มี
อ๋อ อืม
ไอ้มดลูกอ่ะ ถุงน้ำดีถุงอะไรเขานั่นแหละ
อ๋อ ครับ
ครับก็ให้กินตั้งแต่เล็กครับ
เออ แสดงมี
ถ้าว่าเท่าใบมะขามมาแล้วเนี่ยมาทำหมันยังไงก็บ่ติดต้องกินมาแต่เล็ก ตั้งแต่มันยังเป็นลูกดำๆครับ
<laughs> โอเคครับ
ต้องให้มันแต่น้อยตั้งแต่มันยังไม่มีไอ้นี่อ่ะเขาเรียกมดลูกมันอ่ะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ปลาเนี่ยมันจะเป็นปลาตัวเมียเยอะ ปลาตัวผู้อาจจะมีสัก7%
ปลาตัวเมีย อ๋อเหรอ
ครับ
เคยเอ้าทำไมรู้ล่ะ
นักวิจัยเขาวิเคราะห์มาส่วนใหญ่ที่มันท้องกันมีแต่ปลานิลที่มันเพกันเนี่ย
<laughs> อ๋อ
ตัวผู้เนี่ยหายาก ก็ต้องคัดพันธุ์ถึงเอามาผสมพันธุ์ได้ส่วนใหญ่มีแต่ตัวเมีย ครับ
อืม
ปลาทับทิมเหมือนกันหายากตัวผู้มีแต่ตัวเมีย
อืม
มันไม่มีตัวผู้ผสมพันธุ์ลองไปปล่อยไม่ใช่ปลาหมันนะมันไม่ออกมันหาตัวผู้นั่นยาก
อืมโอเคครับ
บางทีเราไปซื้อมาจากฟาร์มเนี่ยบางทีก็เผลอได้มาตัวสองตัวตัวผู้
อืม
ตัว ส่วนใหญ่มีแต่ตัวเมีย
ถือว่า ถ้าบ่อปลาตรงนี้ ถ้าจะ ให้ดีก็
อืม
ธุรกิจของเองตรงนี้ก็ถ้าใครสนใจก็มาซื้อ
อืม
ตัวใหญ่ก็ได้ตัวน้อยก็ได้
ครับ ครับ มีหลายไส้ใครทำแกงก็เอาตัวน้อย
เออ อืม
ใครอยากเผาก็เอาตัวใหญ่
ถ้า ถ้าช่วงนี้จะมาเอาได้ไหม
ตอนนี้ยังไม่เปิดขายเลยตอนนี้ <laughs> มันยังหน่อยอยู่จักเดือนหนึ่งก่อนครับตอนนี้ใส่กำลัง
ไม่เปิด โอเค โอเคโอเคครับ ถ้าติดต่อ
มันยังไม่
ทางไหนขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
อ๋อต่อ092ครับ369 6953ครับผม
อะไรอีกทีนะ ศูนย์
092 092 369 6953ครับ
ที่
ที่บ้านด่านครับชื่อนิ่มครับผม
บรรดาชื่อนิ่มนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับ